ครับติดตาม IT 24 ชั่วโมงกับคุณpanraphee ไปดูเทคโนโลยีดีๆ ในการนำเอาภาพนั้นขึ้นไปแชร์หรือมีส่วนร่วมในระบบของสมาร์ทโฟนครับ
Big C Big Service.
สวัสดีค่ะ หลังจากมีกรณีภาพวาบหวิวหลุดขึ้นจอ smart TV กลางสภา ผลสอบออกมาบอกว่ามาจากโทรศัพท์มือถือ หลายคนบอกฟังแล้วงงๆ แต่หลายคนบอกว่าอยากจะลองทำดูบ้างทำยังไง งั้นวันนี้เราจะมาแสดงให้ดูง่ายๆใน 2 นาทีนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องพูดถึงคำว่า DLNA กันก่อนค่ะ ปัจจุบันนี้ smart TV สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตบางรุ่นจะมาพร้อมเทคโนโลยี DLNA หรือว่า Digital Living Network Alliance ที่เป็นมาตรฐานหรือข้อตกลงการเชื่อมต่อ เพื่อให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในบ้านเชื่อมต่อกันได้ง่ายๆ แบบไร้สาย ทั้งคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ ทีวี กล้องดิจิตอล จะดูภาพยนตร์ ดูภาพถ่าย ดูวิดีโอที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ มือถือ แท็บเล็ต หรือว่ากล้อง ให้จอใหญ่ขึ้น ดูได้หลายคน ก็แค่แชร์ขึ้นไปบนทีวี โดยไม่จำเป็นต้องใช้สายค่ะนอกจากนี้ยังสร้างความสะดวกในการประชุมให้สามารถส่งภาพส่งวิดีโอขึ้นทีวีสำหรับการนำเสนอได้ง่ายๆผ่านทาง Wi-Fi แต่จะทำได้นั้นสำคัญมากอย่างแรก smart TV และมือถือหรืออุปกรณ์ที่ต้องการจะส่งภาพส่งวิดีโอขึ้นทีวี จะต้องรองรับเทคโนโลยี DLNA นะคะ สังเกตง่ายๆ ดูที่กล่องว่ามีสัญลักษณ์ DLNA หรือเปล่า และอย่างที่ 2 ทั้ง smart TV และมือถือหรือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์นั้นๆ จะต้องเชื่อมต่ออยู่ในวง network เดียวกันกับทีวี ซึ่งโดยทั่วไปก็ผ่าน Wi-Fi นั่นเองค่ะเอาล่ะทีนี้อยากทดลองทำบ้างทำยังไงง่ายๆเลยนะคะ แต่เพื่อการสาธิตที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เราก็เลยไปขอยืมใช้ smart TV ที่ Samsung Shop ชั้น 2 สยามพารากอนมาสาธิตให้ดูค่ะ ทีวีในสภาเนี่ยเป็น LG แต่ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวที่ทำได้นะคะ เราก็เลยลองสาธิตด้วยยี่ห้ออื่นกันดู ขั้นแรกเชื่อมต่อมือถือสมาร์ทโฟนที่รองรับ DLNA กับ Wi-Fi ที่อยู่ในวงเดียวกันกับทีวีที่เชื่อมต่ออยู่แล้วนะคะ ซึ่งทีวีจะเชื่อมต่อเข้ากับ network ด้วย Wi-Fi dongle หรือจะเสียบผ่านสายแลนหรือว่าบางรุ่นก็จะมี Wi-Fi built-in ในตัวทีวีมาเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นก็แค่เลือกรูปภาพหรือวิดีโอในมือถือของเรานี่แหละค่ะ เปิดขึ้นมา แล้วก็กดปุ่มเพื่อแสดงเมนูขึ้นมาบนมือถือ เราก็จะเจอกับปุ่มที่เขียนว่า all share เพราะว่าเราใช้ Samsung Galaxy S2 ในการสาธิตนะคะ ก็เลยเจอชื่อ all share ส่วนยี่ห้ออื่นใช้ชื่อต่างกันไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะเจอรายชื่อของอุปกรณ์ที่เราจะแชร์ได้ ก็เลือกทีวีเครื่องที่ต้องการ เพียงแค่นี้ภาพหรือวิดีโอที่เลือกก็จะปรากฏบนทีวีแล้วล่ะค่ะ จะกดแชร์จากคอมพิวเตอร์ให้ขึ้นบนทีวีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ใช้ iPhone และ iPad ก็ทำได้เช่นเดียวกันเพียงแค่โหลดแอปค่ะ แต่ว่าเวลาหมดซะแล้วติดตามต่อในตอนหน้านะคะ เทคโนโลยีมีอยู่รอบตัวเราค่ะ ขอแค่เข้าใจและใช้ให้เป็นก็สร้างประโยชน์ไม่เดือดร้อนนะคะ รายละเอียดที่ว่าไปติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของรายการ สวัสดีค่ะ